สวัสดีครับผมป๊อปสีมุกดา
สวัสดีครับผมโอปอสิมดา
สวัสดีค่ะ แป้งหอมสีมุกดาค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Friendly Seemukda ในช่วง
เที่ยว
เที่ยวไปเรื่อย
เที่ยวไปเรื่อย
ไปเรื่อย
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากร้านก๋วยเตี๋ยวสีมุกดาค่ะ
ที่สนับสนุนเราในทุกคลิปทุกการเดินทางครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปชมกันเลยว่าในคลิปนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหน จังหวัดอะไร พร้อมแล้ว ไปกัน
พร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ
พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
โดยวัดแห่งนี้นะครับ ได้รับการบริจาคที่จากเดิมที่ที่เคยอ่านมานะครับ พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่วัด
วัดอโศการามค่ะ
อ่า เก่งมากนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดอโศการาม ใคร
เอ่อ ผู้รับเชิญ
อ๋อ วันนี้เราอยู่กันที่วัดอโศการามนะครับ วัดอโศการามสร้างตั้งแต่พศ
สองพัน
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
จนถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด โดยแรกเริ่มได้สร้างเป็นสำนักสงฆ์ก่อน ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่า โดยวัดแห่งนี้นะครับ ได้รับการบริจาคที่จากนาง
นางสาว
หง อะไรนะ
หง
นางสาวกิม กิมหงเหรอ
กิมหง
แล้วก็นายสุเมธไกรการ บริจาคเนื้อที่ห้าสิบสามไร่
สามไร่
อ่าโดยอดีตนะครับ วัดแห่งนี้ถูกเรียกว่าอ่านาแม่ขาวตามชื่อของของตำบลท้องถิ่นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
ทางนี้หรือเปล่า เออแล้วปิดด้วย เฮ้ยเขาทำอะไรกัน ใช่เปล่า
ขึ้นได้ไหม
ไม่รู้ ขึ้นได้หรอ
อันนี้ขึ้นได้ใช่ไหมครับอ๋อขอบคุณครับข้างบนต้องเบาๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ข้างบนมีประชาชนที่มานั่งสมาธิมาปฏิบัติธรรมนะ นู่นนะครับคุณผู้ชม ฝั่งนู้นจะเป็น เจดีย์พระอุรังคธาตุของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ถ้าเราหันหน้าไปทางพระเจดีย์นะครับ ฝั่งซ้ายมือ จะเป็นรูปหล่อพระมหากัสสปะ ตรงลานกว้างๆครับ จะเป็น รูปหล่อของพระมหากัสสปะ อ้าวไม่ใช่ รูปหล่อพระเจ้าอโศกมหาราชครับ ขออภัยครับ เขามีป้ายบอกว่าบุคคลใดที่ขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ กรุณาปิดวาจาอย่ารบกวนผู้ถือศีล เดี๋ยวลองให้ดูบรรยากาศ หนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไป ตรงจุดสักการะรูปหล่อพระเจ้าอโศกมหาราชแล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปที่ มหาเจดีย์ใหญ่ อยันตุโพนโต เสียดายที่เขาไม่มี ไม่มีบอกประวัติของ รูปปั้นพระเจ้าอโศก มหาราช
พี่ป๊อประวังเหยียบน้ำ
เขาบอกว่าแต่เดิมที่ที่เคยอ่านมานะครับพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยเป็น กษัตริย์ ที่ อินเดียหรือเนปาลเนี่ยแหละ แล้วเกิดความเลื่อมใสใน ในใน พระพุทธศาสนา พระเจ้าอโศกมหาราช เป็น บุคคล แรกๆที่ได้มีการ จัดทำต่อมาจากเอ่อทำมาจากกวางหมอบ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ อันมีการเกิดดับและเสื่อมสลายไปตามธรรมชาติกระทำดีก็ไม่ให้จิตใจวิ่งแล่นออกไปสู่ความดี ต้องให้ผลของความดีแล่นเข้ามาสู่จิตใจ ดึงทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันหลบซ่อนเข้ามาอยู่ภายใน ดวงจิตของเราไม่ปล่อยให้จิต แผ่ซ่านออกไป ยินดียินร้ายกับผลของการกระทำและวัตถุภายนอก อันนี้คือคำสอนที่ จารึกไว้ของพ่อท่านลีครับไป ไปโน่นกันเลย
เอ้าจะผลักหนูเข้าป้ายทำไมล่ะ
แล้วเราจะเข้าไง
ดัน ดันเข้าไปหรือเปล่า
ไม่ใช่เดี๋ยวนะ
เลื่อนหรือเปล่า นี่เลื่อนประตู หรือว่าเรา
เอาแล้วก็เข้าได้คนเดียวดิ
ไง ก็เราไม่เปิดอันนี้
ไม่ใช่ อันนี้เขาล็อกไว้ อ๋อเหรอ
นะ
สิทธัตถราชกุมาร ปางหยุดยกพระกรชี้สู่เมฆาครับว่า ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมข้างในกันเลยครับ
ขึ้นไปข้างบนนี่เหรอ
ใช่ เพราะว่าข้างนอก มันพื้นมันจะร้อนแล้วก็ไม่มีอะไร แต่ข้างในสวย มีทั้งหมดด้วยกันสี่ชั้นนะคุณผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เป็นแบบจำลองนะฮะ ทำเหมือนไหม เหมือนนะ นี่นะครับ ภายในภายในแห่งนี้นะฮะ ก็จะมีแม่ชีมาวิปัสสนา มานั่งสมาธิมาเดินธุดงค์เดินจงกรม เอ้ยเดินจงกรมไม่ใช่ธุดงค์ เป็นเป็นมาภาวนา ในนี้ก็จะมีรูปปั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นสายกรรมฐานนะครับ ประดิษฐานอยู่โดยรอบองค์พระธาตุ อันนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับ จะเป็นแกนกลางขององค์พระธาตุนะครับ เป็นสถูป ที่ทำพระธาตุครอบไว้นะฮะ อันนี้เป็นคำสอนของหลวงปู่ฟั่นอาจาโรนะครับ ท่านเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าใจเราดีแล้วทำอะไรก็ดีไปไหนๆก็ดี ทำการทำงานก็ดี ทำราชการก็ดี ครอบครัวก็ดี พี่น้องก็ดี ชาวบ้านร้านค้าตลาดก็ดี ประเทศชาติก็ดี กรรมของตนก็ดี กรรมเป็นของตน ไม่ใช่เป็นบุคคลอื่น ก็เวลานี้เราอยู่ในกรรมอันใดเล่า กรรมดีหรือกรรมชั่วเราต้องพิจารณาลงไป ไม่ใช่ให้ผู้อื่น เราเอง เป็นผู้เป็น วันนี้นะครับก็จะเป็น รูปหล่อของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานเหมือนเดิมครับ แล้วก็ แต่ว่าชั้นนี้จะมีการบรรจุ อัฐิของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้ด้วยนะครับ วาสนาบารมี <coughs> วาสนาบารมีก็มีอยู่ภายในใจด้วยกันทั้งนั้น หากไม่มีวาสนาแล้ว ไหนจะมาสนกับอรรถกับธรรม วาสนาเราสร้างทุกวัน ทำไมจึงไม่เจริญก้าวหน้า พระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้สร้างคุณงามความดีเพื่อเป็นอำนาจวาสนา ร่างกายแตกสลายไปแล้ว อำนาจวาสนาที่สร้างไว้ในจิตนั้น ต้องติดแนบกับจิตไป สาธุ ระวังลงอ๋อ ชั้นนี้เขาไม่ขึ้นคุณผู้ชม เขาคิดว่าน่าจะ เนื่องจากว่ามันอยู่สูงนะ น่าจะอนุญาตให้แค่พระสงฆ์เข้านะครับ <coughs> ด้านหลังที่เราไปมาเมื่อเมื่อช่วงแรกนะครับ นั่นคือวิหารสุทธิธรรมรังสี ตั้งตระหง่านมาก สวยสง่าเลย ไป ก็เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน สวยไหม ที่วัดแห่งนี้นะครับ เข้มงวดเรื่องการแต่งตัวนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวัดสายกรรมฐาน ก็ถ้าใครมานะครับ แต่งตัวตามแถวบนนี้นะ จะได้สุภาพเรียบร้อย แล้วก็มีป้ายติดไว้ว่า พื้นอาจร้อนแต่ยังไม่ร้อนเท่าไฟนรก อ่า หมายความว่าเป็นการเตือนสติให้คนเกรงกลัวต่อบาป วัดแห่งนี้นะครับ อยู่ที่ อยู่ที่อะไรนะ บางบางปู
บาง บางปู
ซอยหกสิบ ตำบล ตำบลท้าย อ่า ท้ายซอย
ตำบลท้ายบ้าน
อ่า ตำบลท้ายบ้านนะ แม่มั่ว <laughs> ตั้งอยู่ที่บางปู ซอยหกสิบ ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทร
ปราการ
ถูกต้อง
อำเภอเมือง สมุทรปราการ
นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศด้านนู้นกันบ้าง
สัตว์นะ
เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตัง ตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโธจะ เอวังวาที มหาสมโณ ธรรมเหล่าใดเกิดขึ้นแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณเจ้าสั่งสอนอย่างนี้ เป็นพุทธสุภาษิตเหรอ ใช่ไหม
น่าจะสุภาษิต
ชัวร์ ชัวร์ อืมหลบรถก่อนเร็วเร็วเร็วลุงขน เคยเห็นไหม กลาง กลางใบขน ครับ สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณทุกการรับชมตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้ ขอบคุณทุกการกด
ไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ค่ะ
อ่า ขอขอบคุณทุกการรับชมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ และอย่าลืมติดตามเราว่าในคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่
ที่ไหนกัน
อ่า ชีวิตชีวาก็มีแค่นี้แหละคุณผู้ชม <laughs> สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ